ก็ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมฟุกกับเกม FIFA Online สามนะครับ และวันนี้ ไปไอเทมพิเศษเข้ามาครับผม ซื้อเป็น step นะครับ step แรกจัดไปครับห้าสิบชื่อ อี ซี หนึ่งร้อยชื่อ อี ซี แล้วก็สองร้อยชื่อ อี ซี อย่างละหนึ่งใบครับ แล้วก็ตัง สาม เอ็ม แล้วก็โอนเจ็ดสิบแล้วก็แคปซูลสิบสาม มาจัดไป โอเคครับ step ที่สอง ก็ได้ตัง ห้า เอ็ม เลยล้วนๆเลย ส่วน step ที่สามนั้นโอ้โหได้แต้มตีบวกครับผม หนึ่งร้อยแต้มหนึ่งแสนไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหวันนี้เยอะเลย เกิดมันใหญ่จริงๆครับซื้อเรียบร้อยครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม โอ้โหจัดว่าคุ้มนะผมว่า เอาไอ้นี่ก่อนครับ เอส เอส Lucky Box ครับ เอ็ก ไอ สักใบไหม มับ โอ้หนึ่ง เอ็ม โอ้ใช้ได้ครับหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ได้อยู่หนึ่ง เอ็ม ได้อยู่ไอ้เหี้ย สามแสนว่ะ สามร้อย เค เออทำแบบนี้อ่า นี่ครับแค่ ยังไม่เปิดการ์ดอะไรก็ได้ตังมา สิบเอ็ด เอ็ม เน้นๆครับผม เออเริ่มที่ top สองร้อยกันก่อนครับ มีใครบ้างครับตัวสุดท้ายใครวะ โอ้พวกนี้แม่งไม่มีแสงว่ะ ใบแรกครับ โอ้โหวีดาวครับเอ้เฮียวีดาวอ่ะเฮ้ย ใบที่สอง โอ้โห พายเย็ด <laughs> ใบที่สามครับไป โอ้โหเฟอร์นันดิโญครับและใบสุดท้ายครับ ปางเมริโอนอย นี่ครับวีดาวมาครับเปิดฉากสวย มาครับต่อกันที่ top ร้อยเลย กูเฮงแน่วันนี้เฮงไหมโว้ยเฮีย top ร้อยครับ เปิดมาไปแรกครับ โอ้เด็กเอาว่ะ มับ โอ้มาคิซิโอว่ะโอ้ไม่ไหวนี่เฮ้ย โอ้ว่ะ แล้วไปสุดท้ายครับ มับ ชาลีโอ้ยมึงมาอีกแล้ว ไม่ ในตอนนั้นก็เคยได้เว้ย เขามาสิบสองใบ ไอ้เหี้ยใครคนสุดท้ายวะ มาเกิลดาเมียน โอ้ยสามเอ็มเอง ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยใบแรกเคียรินี่ครับผม ใบที่สอง มาเออีกแล้ว ครับสามสิบใบเดียว เขียวจัด โกดิน เท่าไหร่มึง โคตรแม่งไอ้ห้าเอ็ม ใครมา โอ้เลวานดอฟสกี้ครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม